สวัสดีครับ วันนี้ได้ป๋าแห้งมาตั๋วครับ ต้มไว้นี่ครับ วันนี้จะยำครับ ยำใส่วุ้นเส้น ใส่พริกลาบเนี่ยครับ ง่ายๆ บรรยากาศ โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศตงนาเก๊าเป้าครับ วันนี้ วันนี้จะยำป๋าแห้งเมาะๆ ครับ เดี๋ยวรอมันเปื่อยก่อน เดี๋ยวเฮาก็เอาไปฉีกครับ อันนี้ป๋าแห้งเฮาก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ อันนี้ตักไว้ ตักใส่กะละมังไว้ครับ หื้อมันหายฮ้อนแล้วเฮาก็ไปแกะกั๋นครับ น้ำต้มนี่บ่ดีเอาขว้างเด้อครับ น้ำต้มป๋านี่เก็บไว้ เดี๋ยวเฮาจะใจ๊น้ำต้มนี่แหละครับ ยำครับ อันนี้ป๋าหายฮ้อนแล้ว กำนั้นเฮาก็มาแกะครับ มาแกะ มาใส่ก้าง ใส่ดีๆ เด้อก้างนี่นะ ใส่บ่ดีแล้วก็ตึงติดคอแล้วครับนี่นะ บ่ฮู้กิ๋นหยังครับ กิ๋นง่ายๆ ครับ มาครับ เฮามายำป๋าแห้งใส่งุ่นกั๋นครับ งุ่นนี่เอาใส่ไปตวยเลยครับ แจ้น้ำเหียกำครับ งุ่นนี่นะ มันจะได้ใก้เนาะครับ ง่ายๆ ครับ แต่ลำขนาดงุ่นนี่นะ กำนั้นก็เอาป๋าแห้งเข้าใส่เลยครับ ป๋าแห้งนี่ตี้เฮาแกะเฮาใส่ตะกี้นะครับ เอาใส่ไปตวยกั๋นเลยครับ กำนั้นก็ใส่พริกลาบครับ มักเผ็ดก็ใส่ไปนักๆ ครับ เอาละ มันลำครับ พริกลาบบ้านเฮานะครับ บ่าแคนแอ่น หอมป้อม ดีปี๋ โต้ เหมาะขนาดครับ นะครับ อันนี้เฮาก็มาเพิ่มความลำกั๋นแหมน้อยเนาะ อันนี้ขาดบ่ได้เด้อ ผงนัวครับ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยก็ลำเหมือนกั๋นละ มันลำอยู่พริกลาบแล้วครับ นี่นะ พริกลาบบ้านเฮามันลำอยู่แล้ว กำนั้นก็ใส่น้ำป๋าไปแหมน้อย เอ้า พอ โต้ หอมสอดๆ ครับ ยำป๋าแห้งใส่พริกลาบครับ ใส่งุ่นเส้น เหมาะขนาดครับ โต้ พอเถอะ อุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยครับ กำนั้นก็ใส่ผักป้อมต้นหอมเลยครับ เพิ่มความหอม โต้ หอมสอดๆ ครับ ยำป๋าแห้งครับ ใส่พริกลาบบ้านเฮา โต้ หอมเหมาะขนาดครับ นี่ โต้ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ ข้าวจ้ำนี่เหมาะขนาดเด้อครับ นี่ มากิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงตวยกั๋นครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ ฝากติดต๋ามจิมเต๊อะครับ แล้วปะกั๋นใหม่ครับผม สวัสดีครับ